กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะฮะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเอ้ยมันมีมือถือในงบประมาณ 3,000 บาทมีรุ่นไหนกันบ้างเนาะวันนี้เดี๋ยวตีพาไปดูเลย รุ่นแรกเนี่ยเป็นตัวของ Honor X6c แบบหมาดๆเลยสดๆร้อนๆ แรม 6 รอมเนี่ย 128 ในราคาอยู่ที่ 3,599 บาท โดยสเปคของรุ่นนี้ครับจอเนี่ยเป็น 120 เฮิร์ตซ์แบบลื่นๆเลยนะขนาดเนี่ยอยู่ที่ 6.61 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ HD+ ส่วนความสว่างเขาเนี่ยแบบ peak สูงสุดที่เขาให้ได้เลยเนี่ยอยู่ที่ 1010 nit นั่นเอง ส่วน CPU น่ะจะเป็นตัวของ Helio G81 กล้องหลังเนี่ยเขาให้มาสูงถึง 50 ล้านเลยนะครับ แล้วก็กล้องหน้าอีก 5 ล้าน แบตเตอรี่เนี่ย 5,300 โอ้โห my god ส่วนการชาร์จเนี่ยก็ให้มาอยู่ที่ 35 วัตต์นะครับ ส่วน Wi-Fi เนี่ยเป็นรองรับเวอร์ชัน5 นะครับ แล้วก็บลูทูธเนี่ย 5.1 เนาะ แล้วก็รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับกันน้ำกระเซ็นด้วยนะครับ เป็น IP64 ส่วนความปลอดภัยเนี่ยก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วเนี่ยข้างเครื่องนะครับนะแล้วก็ AI เขาเนี่ยจัดเต็มมากนะ Honor รอบนี้จัดเรื่องของฟังก์ชัน AI การใช้งานมาให้แบบเบิ่มๆเลย ที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้มันยังทนทานต่อเรื่องของแรงกระแทกด้วย ระดับ 5 ดาวเลย รุ่นที่ 2 ครับกับ Infinix HOT 60i สำหรับราคาของรุ่นนี้นะปัจจุบันเนี่ยร้าน Official จริงๆของเขาเนี่ยยังไม่มาจำหน่าย แต่ว่าอาจจะมีร้าน Banana เอามาขายแล้วบ้างนะครับ กับตัวที่เป็น RAM 8 ROM 256 ราคาอยู่ที่ 3,900 นะซึ่งถ้าอิงตามรุ่นก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีรุ่นที่เป็น RAM 4 ด้วย ซึ่งราคาอาจจะถูกกว่านี้นิดหนึ่ง แต่ก็ต้องรอดูว่าจะมีมาไหมนะครับสำหรับสเปคของรุ่นนี้ครับ จอเนี่ยเป็น 120 เฮิร์ตซ์เลย 6.7 นิ้ว ใหญ่มาก ความละเอียดอยู่ที่ HD+ แล้วก็ความสว่างเนี่ยเขาให้มาแบบโหมดกลางแจ้งเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 700 nit นั่นเอง และที่สำคัญรุ่นนี้ยังพิเศษกว่าเพื่อนๆเลยเพราะว่ามาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอด้วย เลิศเนอะส่วน CPU รุ่นนี้เป็นตัว Helio G81 Ultimate ส่วนกล้องหลังรุ่นนี้ 50 ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ 8 ล้าน แบตเตอรี่รุ่นนี้ Infinix ให้มาอยู่ที่ 5,160 มิลลิแอมแล้วก็การชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 45 วัตต์เลย Oh my god นะฮะ Wi-Fi เนี่ยรองรับเป็นเวอร์ชัน5 แล้วก็บลูทูธเนี่ยเวอร์ชัน5.3 นะกันน้ำกระเซ็นเนี่ย IP64 ด้วย และที่สำคัญรุ่นนี้ยังรองรับ NFC ด้วยนะ แตะจ่ายได้อะไรประมาณนั้นนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเนี่ยข้างเครื่อง แล้วก็เรื่องของความทนทานเนี่ยรุ่นนี้ยังทนต่อแรงกระแทกนะทนจากตกความสูงได้สูงถึง 1.5 เมตรนะครับแล้วก็มาพบกับความบางเนี่ยเพียงแค่ 7.7 มิลลิเมตรบางมากเบาเนี่ย 188 กรัม จัดเต็มเบิ่มๆเหมือนกันนะ ถ้าสนใจกดปุ๊บไปปั๊บเลยนี่ มารุ่นที่ 3 กันครับทุกคนกับ realme Note 70 รุ่นนี้ก็สดๆร้อนๆเลย ในราคาอยู่ที่ 2,900 กับ RAM 4 ROM 64 นะ ก็ต้องมารุ้นว่าจะมีรุ่นที่เป็น ROM 128 หรือเปล่า ก็อยากให้มีมามากๆเลยสำหรับสเปครุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับจอที่เป็น 90 เฮิรตซ์เนาะขนาดอยู่ที่ 6.74 โอ้ ใหญ่นะนะฮะความละเอียดอยู่ที่ HD พัทแล้วก็ความสว่างเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆเนาะความสว่างให้มาสูงสุดแค่ 563 nit เองนะครับ ส่วน CPU เป็นตัวของ Unisoc T7250 12 นาโนเมตรเนาะกล้องหลังให้มาอยู่ที่ 13 ล้าน ส่วนกล้องหน้าเนี่ย 5 ล้านนะครับ แบตเตอรี่ 6,300 เลิศนะจิ๋วแต่แจ๋วสุดๆไปเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้สแกนนิ้วเนี่ยอยู่ข้างเครื่องนะครับ ทนต่อตกความสูงเนี่ย 1.8 โอ้ my god แข็งแรงนะและที่สำคัญตัวดีไซน์เขายังมาพร้อมกับไฟวงแหวนด้วย แบบเลิศๆเลยอ่ะ AI เนี่ยก็มีมาให้เล่นบ้างนะครับนะสำหรับรุ่นนี้ถ้าสนใจก็กดปุ๊บเด้งไปปั๊บเลยอ่ะมารุ่นที่ 4 นะครับ กับตัวของ Oppo A5x นะโดยรุ่นนี้ RAM 4 ROM 64 กับราคาอยู่ที่ 3,149 บาทนะครับ สเปคของรุ่นนี้ครับเป็นจอ 90 เฮิรตซ์นะฮะ 6.67 นิ้ว ความละเอียด HD พัทแต่ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือว่า จอเขาสว่างมากอยู่ที่ 1,000 nit เลย ถ้าใครชอบไปใช้กลางแจ้งนะ อยากได้ความสว่างจอแบบมากๆ ก็ต้องรุ่นนี้นะครับนะพัน nit ส่วน CPU แม่ก็ดีเหมือนกันเป็นตัวของ Snapdragon 6s 4G Gen 1 โอ้ยเลิศนะฮะกล้องหลัง 32 ล้าน ส่วนกล้องหน้า 5 ล้านครับ แบตเตอรี่ 6,000 ว้าว my god นะฮะ แล้วก็ชาร์จเร็วอีก 45 วัตต์ โอ้โห 3,000 ได้ขนาดนี้เลยเลยนะฮะ Wi-Fi เนี่ยรองรับเป็นเวอร์ชัน5 นะครับ แล้วก็บลูทูธเนี่ย 5.0 เนาะ กันน้ำกันฝุ่นด้วยนะ IP65 โอ้นะสแกนนิ้วข้างเครื่องนะครับ AI ก็มีมาให้ได้เล่นบ้างนะครับ เล็กน้อยเนาะ แล้วก็ยังมาพบกับความทนทานระดับมาตรฐานทหารเลย มารุ่นที่ 5 ต่อกันรุ่นสุดท้ายกันเลยกับ Redmi 14C รุ่นนี้ครับ RAM 6 เลย แล้วก็ Storage 128 แบบจุๆ กับราคาแสนถูกมาก 2,800 กว่าว้าเจ้าว้าเจ้าโจทย์นะฮะ จอครับรุ่นนี้เป็น 120 เฮิร์ตซ์นะครับ ขนาดอยู่ที่ 6.88 นิ้ว ใหญ่มาก ความละเอียด HD พันแล้วก็ความสว่างเขาเนี่ยให้มาอยู่ที่ 600 nit นะ CPU เขาเนี่ยเป็นตัวของ Helio G81 Ultra นะครับ กล้องหลัง 50 ล้าน กล้องหน้า 13 ล้านค่อนข้างให้เยอะเลยนะ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,160 มิลลิแอมแล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์นั่นเองนะฮะ Wi-Fi เนี่ยรองรับเป็นเวอร์ชัน5 นะครับ แล้วก็บลูทูธใน 5.4 มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วเนี่ยข้างเครื่องนะครับ และก็ยังรองรับ NFC ด้วย แตะจ่ายได้ นะครับนะสนใจรุ่นไหนเนี่ยตามกันได้นะครับเลยทุกท่านนะครับ กดปุ๊บเด้งไปปั๊บเลยไม่ต้องไปค้นหาให้ยุ่งยากนะครับนะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูมาจนถึงณเวลานี้นะครับฝากกันกดไลค์หน่อยนะสัก50ไลค์20ไลค์อะไรก็กดกันได้นะขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ